สวัสดีป้าลุง
สบายดียามค่ำมืดจ้าท่านผู้ชม เฮ็ดกินแล้วก็รีบแล่นเลยพี่น้อง ดำไปไส ฮะ อีหยังค่ำมืดยังงมหางัวอยู่
อุ้ย ไก่น้อย
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
เฮาเอาเมือเด้อพี่อ้าย ไก่น้อย
เอาแล้ว มันตัวเดียวนั่นสิ
เฮ้ย น้องสิตก ขึ้น ขึ้นได้ไหม มันลงแต่เฮิงแล้ว
ไปกันเด้อ
สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อ เอฟซีทุกท่าน กะเฮาก็บ่ได้ลงมายามค่ำๆ หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง ลงมาส่งแนวกินให้นางพี่น้อง เนียนมักแปบใส่ปลาทูแนวนางมักพี่น้องจ้า แต่ว่าเขาอยู่คบกันก็บ่ได้ห่วงดอกพี่น้องนะ อยู่แนวกิน อันนี้จักสิเอาหลาน มันบ่มีผู้หาอยู่หากินให้ แต่เก่ายังว่าแม่มันเอาแล้วนางก็ไปหากินเนาะ บัดเมื่อหั้นก็ลูกหามาพี่น้อง เปลี่ยนกันหา ให้ลูกบ่อยู่แล้วก็คิดนำนางอยู่พี่น้องเอ้ย
คืนเขาลงมีเขียดน้อยก็ตัวกิน
เมื่อคืนนี่นะ โอ้ย พี่น้อง เจ๊ดำลงเยี่ยงเขียดน้อยว่าซั่น มันได้อยู่แหละ โอ้ ไก่อยู่ในแม่ใหญ่
เออ นอนหลับ
เอาใส่ถ้วย เทใส่ถ้วย กูมาสู้กินข้าวแล้ว
ยังเหรอ
เฮ็ดหยังสิกินน่ะ
แม่แกงหน่อไม้บ่ หรือต้มหน่อไม้
โอ้
ตำหนึ่งยังไม่ปลาบ่
เดี๋ยวรอเบิ่งเจ๊ดำกินข้าวแลงซั่น
ไม่ใช่พี่อ้าย
ฮะ
ไม่ใช่
เนี่ยจะลงเอางัว
ในสายแกงหน่อไม้นะ หมกหยังน่ะ
จัก แล้วหมก ต้องใช้หมกหน่อไม้
ไข่มึงดู โอ้ย ยันเป็นหมกหน่อไม้
ของเอาหน่อไม้เช้า
หน่อไม้หยังไปบ้านนะ โอ้ เจ๊ดำยังบ่ขึ้นมาพี่น้อง ตอนนี้เฮาเฮ็ดกินแล้วเฮาก็บ่ทันกินดอกพี่น้อง เฮ็ดแล้วล่ะก็ให้ดีแท็กกินก่อนว่า แล้วให้เพิ่นเมือหากวาดเฮือน แล้วก็ไต้ไฟ ไต้ไฟ อายาย <coughs> เฮ็ดหยังอันนะ ยา มึงดูนะ มึงดูนะ อ่ะ ถูซาปะลุงเร็วๆ ถู ลงมาจอบเบิ่งพี่น้องว่าเขาอยู่จั่งใดกินจั่งใด สามแม่ลูกเขา
พี่อ้าย
<coughs> มึงดูนะ พายแพไปแล้วผม โอเค มึงดูพุงนะ พุงนะ ออดซอด อย่ามาให้เฒ่า มึงดูพุงนะ ใส่ อ่ะ แมวกับพ่อแมวนะ ใส่พุงนะ เบิ่ง เบิ่งให้เฒ่าเบิ่งพุงก่อน ใส่พุงนะ ใส่พุง เอามือซี้ดู ใส่พุง ใส่พุง มาหา มาหอมแก้มก่อน หอมแก้มบาดหนึ่ง เอาหอมบักหาม หอมแก้มเฒ่า หอมแก้ม หอมแก้มเฒ่า บ่ได้กู นี่หอมแบบนี้ เอาหอมเฒ่าไว้ <laughs> หยอกกล้องอยู่นะช่วย นี่ หึนเด้ หึนเด้ โอ้ย หยอกกล้อง สวัสดีป้าลุงก่อน สวัสดีป้าลุง โอ้ย น้ำลายหืยใส่กู นี่เต็มกูเลย น้ำลายเฮ้ยนี่
มาเว้านำแม่มึง
ไปว่าอีแคทว่าอีแคทโทรมานะ
แจ๊ดแจ๊ด ฮ้องดูแจ๊ด
เอาทางหน้าติลอย ให้มันเบิ่งนะ ให้มันเบิ่งหน้าแม่มันนะ พี้กล้องหน้าพี้ เออ นั่นน่ะ อีแคทนะ เห็นบ่ นั่น เสร็จ บ่เว้านำ บ่เว้านำซะ
จ๊ะเอ๋เบิ่ง เอาคนกันนะ คนกันนะ
งอน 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 ทำเป็นงอน เอ้ย โอ้ย เอามาเว้านำอีแคทได้ไหม เว้านำอีแคท เว้านำอีแคท <laughs> ห่วย มันคือเห็นหุ่งอันผูกงัวเนาะ พ่อดำเอ้ย จนมืดพี่น้องเอ้ย มันอีหยังของมันวะนี่วะ พี่น้อง นี่น่าจะเป็นบ่อนนอนมันพี่น้อง บ่อนนอนมันน่ะ มุ้งนางนะพี่น้อง อันนั้นบ่อนนอนลูกสาวกับลูกเขย ครั้งแรกนางว่าจะเมือนอนบ้านพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่านางเปลี่ยนใจหรือแนวใดเนาะ อีหยังเกาะนี่นะ หมอน มันยัดหมอนท่านผู้ชม <coughs> มาพี้ มาพี้ มาพี้ไว ได้พอแกงอยู่บ่ สะเขียดน้อยนะไข่ ปลดลงมาเบิ่งดูหาลอย ลอย ปลดเขียดอ้ายมันลงมาเบิ่งดู นี่กระแต <laughs> กระแตที่เอาให้เจ๊ดำนะพี่น้อง คิดฮอดแม่บ่ลูก แพง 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 อยู่นำบักไก่นี่แหละ อยู่นำเจ๊ดำนี่แหละ คิดฮอดพี่นี่พี่น้องเอ้ย มาหอม มาดม มาซม นี่ นี่ล่ะ ปลดมาเบิ่งดู แม่สิเบิ่ง <coughs> ถัง อยู่ในถัง บ่แม่นคุ มึงดูพุงมันเนาะ ออดสอดอยู่พี่น้องเอ้ย กินหลาย ให้แม่อันเว้านำนะ โอ้ย เน่ามึงเอ้ย อ่ะ กูบ่ได้เบิ่งดอก ให้กูเบิ่งก่อนหำ เออ ได้หลายเติบเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวหันหน้ามา ดึดดึดดึด
เออ มันก็เออนำ
มันฮ้อนแล้วมันมีเขียดท่านผู้ชม เขียดน้อยเขียดหม้อ กูเอาแหน่นหมากแปบมาให้ แหน่นใส่ปลาทู
บ่แม่นแหน่น เนียน ทั้งเว้าทั้งตด
ขึ้นไปจอบลุงกับย่าอะไรกัน เลยขึ้นตลาดเลย ได้บักแปบมา เจ๊ดำน่ะพี่น้องเอ้ย ไปงมผูกงัว โพดโพ
สบายดี
มันก็บ่ติต่อหัวจักกะมัมเนาะ
เอาขึ้นมาพี้ งัวแม่ งัวตัวมันสิ
อ่ะ เอาไปห้อย
มื้อนี้ผูกลุง
เอาน้ำแม่
เออ
ไว้ไว้ไก่
ย่านที่ว่ามันสิไปสนใจ
พี่น้องเอ้ย เอาแตงผักขาวมากิน หากบ่ได้กินนำดอก
มันสิไปสนใจกับมึงบ่
อุ้ย ขนม
ลักกินแล้วร้อย ผู้จามันบ่อยู่ดอก
กูหมกหน่อไม้
แซ่บได้แม่
บ่ บ่
ขนมหมัก
อย่าไปนะ อย่ามายืนใส่กล้องนะ
ไก่มื้อนี้เด้
หอมแก้มแหน่ หอมแก้มกัน หอมแก้มกันมา เอาหอมแก้ม หอมแก้ม
โอ้ย มันได้
อ่ะ เฮ็ดได้ได หอมแก้ม
ก็มานึ่งแหน่ มาหมก มาหมกนึ่งไก่เฮือนเทิงคนละหมก บ่าวเหี่ยวลงมาจ้า วันเกิดลูกบ่ได้ผูกหัวแขนหัวขา
<coughs> พี่น้อง มันมีพุง ไก่มันมีพุง พี่น้องเอ้ย เอ้ย ลุย กระเดือด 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 <laughs>
ลูกกินอะไร
น้ำลายเฮืออย่างนี้ มันสิตก ลอยพาน้องขึ้นมา มันสิตก อะไร เอิ้นเอาในดำ ขึ้นมาลอย
เจออนอุมา ฮะ
ว่ากับลูกสาวเพิ่น
มึงอย่าไปว่าแล้วเบิ่งกูกินไปกินหมูกระทะนะเขานะ กูกินกุ้งนำเขาสองโต มันมีแต่แล่นกับแล่น มันบ่ได้โซ่ได้ชั่วกลางเว็นว่าแต่พามันไปได้
น้ำไผ่หมดแรง
เออ มันบ่ได้โซ่เด้อ เออ ย่านอยู่ ว่ากลางคืนก็ไปแล้วเฮ้ย มันบ่ได้นอนนำเด้ เอ้ย มันจะไปนอนนำกูบ่
มันว่ากับมันพี่น้อง พี่น้องไปนำกันน่ะ ห้าหกคน พี่น้องคนในบ้านนั่นแหละ
เอาแล้ว กลางคืนมาบ่ได้นอน
ติด ติดเอื้อย
มันจะให้พี่ช้าง
มึงไปกรุงเทพฯเลยโลด มึงไปกรุงเทพฯเลยโลดมึงนะ
บ่ได้ มันบ่ได้ กูบ่ได้พามันตื่นแต่เช้าได้
ลอยมาปิ้นพัดลมไปหาน้องนำติล่ะ
นี่นะ เออ หากระจกตัวนี้นะ นี่เด้ นี่หากระจกออกมานี่
แพ็กละแพ็กที่สามบ่น่ะ ป้า <coughs> โพดโพนะสู
มันกินแต่นม
ลีอะลอ
เอาข้าวเขามันก็ไข่ ก็มันบ่อยาก บัดมันอยากมันก็กินอยู่แต่ละคำสองคำ
ขาว เอาบ่ปลาคอ แม่นบ่ปลาคอ
ปลาคอหยัง
กูบ่เอาเลย
อืม
เอากูไปกินข้าวกัน
ดำถูดำถูถูถู ถ
โอู้บางหามมาสิว่ามึงบอกว่ามันแล่นอยู่ผู้เต้น ขึ้นเมื่อน้ำยาเทนแหละกูละขึ้นน้ำลัง ขึ้นไปกูหากระปอดหัวเขาในเฮือนเขาว่าลูกมึงไปเลยเด้อดำไปน้ำรถใหญ่ จักไปน้ำรถใหญ่ไผเขาอ่ะ
แม่มา
เอาลงน้ำรถตาซีเห็นเด้ว่าไอ้ลงหา
สบายดีบ่แม่นเด้อ อุ้ย ลูกบักเน่ามึงจะเหม็นสะลอยเอ้ย
ไปเลยชี้คือรถแม่บักเทนเอาบักเติ้นคืนนั้นให้ ลงไปแล้วเมียแล้วอุ้มเชยอยู่
หืมฟันแขวนั่น
เออ
จับมันไว้
อยากไปนะเขาผมแล้วก็ไปสวรรค์ผม
กำลังดื้อ
เฮงเฮงกับเซลินแล้วผม
มามา
เส้นเล่น
มา
ไปหาไหนหาถูก
อืมอืมอืม
แล้วเบิ่งกูอยู่ในครัวนะกะไปดึงหัวดึงหางอยู่
อืม
แม่ยายมกหน่อไม้แม่ยายมกหน่อไม้มันก็มกอยู่นอก
อืม
กูก็มกอยู่ใน
มึงกับป้าอันมกหน่อไม้ได้เสย
เอากูก็เอาหน่อไม้ออกมาให้มันใส่จานให้มันก็ไปต่อ
อืมพี่น้องอาหารแรงจะเพิ่นโอ้มีหมูกระทะพี่น้องจ้า
มันก็เห็ดผู้เดียวมันกูก็เห็ดผู้เดียวกู
บ่าวร่อนเพิ่น ลงมาอันฉลองวันเกิดลูกชาย
หายมาให้พ่อหายมา
อยู่บ้านสีเขียวเบิ่งล่ะเอามือออกดู
ฝากไปน้ำคอกาบ่
อืม
มานั่งมา
กูสิพาไปน้ำสายไผ่ดอก
อืม มา
สบายดีไหม
กินข้าว
เออชูถ่ายกินแล้วนะ
นั่งมา ไม่พอจะพุ่งนะ
อืมอืม
อ่ะ
อืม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 
หมูป่ะ
มื้อนี้มาพ่อเจดำกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยนางงมเลิศลงไปผูกงัว
กินไหมเหรอ
อืมนางลูกนางนาง
นั่งสิ
อืม
นั่งกินดีๆไก่
<coughs>
อะ
ดีแท็กก็เตรียมโตพี่น้องเตรียมโตสิไปทำงานกับ
โอ้ย
อิหยังก็สู้โอ้ย
อย่ายุ่มดิล่ะ
เตรียมโตสิไปทำงานกับลูกชายหลาเจดำ
เออแค่เจ้าเบิ้งลูกเจ้านี่มันยุม มันยุมหมู
ไปทำอยู่ไสยังบ่บอกพี่น้องเอ้ย
มามา
ไปจากมื้อก็ยังบ่ทันบอกเนาะ
เร็วเลย
เอาอิงไว้ติให้เขาเห็นน่ะ
กินก่อน
อืม
ไปพี่เดี๋ยว มาเร็วมาเร็ว
มึงเฮ็ดห่างถ้าการมึงบ่ย้านลูกมึงจะโหลดปุ๊ลงบ่
ละ
<laughs> โอ้ยจะแม่นมึงเป็นตาซังเด้
ไป
<coughs> แฮงก็เป็นตาซังพี่น้องเอ้ยคือหมู่นี่อุลุยอยู่
แต่ละบ่มันบ่หัวชนนั่นก็อีมีให้เบิ่ง
อ่ะหอมอีมี่ให้เบิ่งแหน่หอมอีมี่ให้เบิ่งแหน่ไว้
มามา
ไก่เอ้ย
ไก่เอา
หอมอีมี่หอมอีมี่
ไก่เอา
เอ เอ
ไก่เอา
อืมอืมอืมหลายยับไปให้ป้านาง
แมวกับแมวแมวกับแมวมักอ้อแอะคือหยังนี่เด้อ
อืม อืม
กระดำ
นางก็สิกินข้าวซ้ำแม่ลูกเนาะพี่น้องแต่ละมื้อ
ของขวัญประดำคือ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
<coughs> คือหยังคือบ่ไก่บ่
มาแล้ว
อืมไผบ่แค้นไผบ่แค้นนะลูกพูดกันแหน่
บอก
ลองเบิ่งนะ
พุงโซนหยังว่าโพดโพสูเอ้ย ปานพุงพ่อใหญ่เด็ดอะโลด <laughs> ว่าปานหัวก็ว่าปานพุงพ่อใหญ่เด็ดปานหัว โอ้ มันแม่นบ่ลูก ปานพุงพ่อใหญ่เด็ดกว่าเพิ่นละหัว
มันอัน เขาไปซอย
เอาแนวกินขึ้นมาให้อีดำ
เขาไปซอยกูเฮ็ดอยู่ในครัวนะมันก็
มาแล้วไหมล่ะ หลาเอ้ย
เบิ่งกูสิมกมา
<laughs> คือเปิ้นฮู้นี่ได้พ่อใหญ่เด็ดนะเป็นไผ เป็นพ่อเฮาเองพี่น้อง
ได้แหละพี่อ้าย เล่น
กันแม่ว่าสบายดีลูก สบายดีแม่ไป
กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวเนาะ บ่มีความสุขดอกพี่น้องเอ้ย มีหยังบัดนี้
เอามาเลย
เงาะ
โอ้
โอ้ แดนเลดมัน
โอ้
เอา
มาพี่ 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 พาข้าวนะมึงสิใหญ่สิน้อยปานใด คันแล้วมันบ่แล่นตบหัวผู้นั้นผู้นี้ โอ้ บายดี ทุย่าปะลุง อะทุ หันเด้นะ เป็นเด้อ ทุย่านะ เป็นเด้อสุเอ้ย
ไผลูก
กินข้าวเด้อสู กูลืมฮ้อง
เขากินข้าวกับหยัง ถามมึงดูฮะ
เขาสิลาบหมู
โอ้ เฮ็ดกินเองนะฮะเนาะ <coughs> ลงจักโมง ขึ้นจักโมงนะเฮ้ย ซ้ำน้องพริกนะ
น้องก็เช้ามื้อ
ป้าด ขึ้นได้ซะเฮ้ย
จับดีปะ
กินข้าวบ่าย
ขึ้นค่ำบ่
นั่งบ่ได้
โพดโพ
เฮ็ดเอื้อที่ลูก
ดูนะ เฮ็ดแต่เอื้อยนะ
ได้ ได้ ตีมันให้จักบาทแต่หน้ามันคือบ่นั่งเป็นทัพพนาย
โอเค มึง
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง เฮากะสิขอลา พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชมพี่น้อง
ขายมันก็เอาตัว
มันตอนใหญ่
ใหญ่บ่ใหญ่ก็ขาย
มึงน่ะเนาะ สุดน่ะนอนใต้ไผ่
แต่ตัวครัว
เออ ปิดตัวนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับดอกกู
เมื่อมามืดก็หายแล้ว
โอ้ เฒ่าบ่แห้งแล้วยังโซเขาอยู่ มะกอกนี่